นี่ จังหวะนี้ผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวนผมไม่หนีแล้ว จังหวะนี้ผมจะสวนผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวน double kill
Those with brains don't often.
อุ้ย
What a shame.
ปับปับ เอาไปพุ่นล่ะ เอามัน จก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เออ
An ally has been defeated.
โอ้ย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 กูตายแล้วบัดเดี๋ยว ก็มาดิครับมันจะมาเอาพี่เหรอน้อง คุณจะมาเอาผมเหรอ ปาบป่าสอง เอามันกูรัด เออเออสวย กระพ่วง สวย สวยครับ สวยครับจิ้มรัวๆจิ้มรัวๆจิ้มรัวๆเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนจบ
Life is a battle.
ฟอร์เรนฟอร์เรนเล่นง่ายนะ ขอรัดหน่อยได้เปล่า โอ้โหห้าขวบเอ้ย ไม่เป็นไร ก็มาเลย ได้ทั้งวันได้ทั้งวัน ได้ทั้งวันได้ทั้งวันได้ทั้งวันมาดี ได้หอดมืออื่นอ่ะมาที่ล่ะมาที่ล่ะ ได้ทางพรุ่งนี้อ่ะ ได้ถึงพรุ่งนี้อ่ะมาดี
Has been defeated. Your team has destroyed a tower.
I kill for a living.
ไปฟอร์เรนเราสลับเรียนกันเถอะ สวัสดีหนึ่งร้อยกว่าท่านนะครับผม เรามาช่วยนายแล้วฟอร์เรน
I often have scarlet dreams that are full of blood.
นายสู้กับใครนะข้างบนเนี่ย เออเลยอย่างนั้นหรือ
Those
นี่
can often use them.
กดล้างแล้วเพื่อนแดนหนีเร็ว ป้าบโดนแทงตายไป เลย
Feel free to try again.
ก็โดนแทงไปสิครับ ผมเพิ่งเล่น อ๋อ เขาเล่นง่ายดีนะ แต่ว่ามัน เล่นชิวๆเล่นได้
Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าจริงจังก็เล่นได้เหมือนกัน
Get away from me!
เออเริ่มเป็นบอทหรือเปล่า คนมาไทยมันอันตีแล้วมันยืนยืนเออ
Familiar smell.
Onslaught.
ทีมเราอย่างเข้ม
Your team has destroyed a tower.
ไม่ต้องมีก็ได้มั้งเนี่ยโรมเนี่ย
I kill for a living.
โดนมุลาฆ่าตายกูว่า
An enemy has been defeated.
แล้วใครฟาร์มมาทีมมัน
Your team has destroyed a tower.
Get away from me!
มันมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
อ้าม
An ally has been defeated.
ฟาเรนฟาเรนตาย อุ้ยขอโทษขอโทษ ขอโทษ
Your team has destroyed a tower.
เกือบ เอาละโจ๊กเกอร์ถึงเวลาตามมาแล้ว
Often have scarlet dreams that are full
Shut down.
โยนขี้ให้โจ๊กเกอร์
of blood.
ตายเลย หนีอย่างไวโรมธรรมดา
Those with brains don't often use them. What a shame.
ไม่เป็นไรนะ เฮ้ยเอาดิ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  จังหวะนี้ผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวนผมไม่หนีแล้ว ผมไม่หนีแล้ว
It's over.
จังหวะนี้ผมจะสวนผมจะสวน จังหวะนี้ผมจะสวน ดับเบิลคิว เดี๋ยวคลิปก่อนเดี๋ยวคลิปก่อน
Your team has destroyed a tower.
ขอเราจ็อกเกอร์เราจะไม่ปล่อยให้นายตายอีกแล้ว เมื่อกี้เราเกือบเสียชีวิตเนี่ยเราเลยกลับบ้านก่อน
Bloodbath.
เราไปใส่เดียวกันนะนายเอาไปก่อนเลย
Double kill.
นี่นะนี่นะ มาเร็วมาเร็วเร็วรัด
Team has destroyed a tower.
สวย โอ้มัน easy จังเลยอะ
Double kill.
ชนะอีกแล้วครับ จอยเล่นได้ไง เล่นได้ครับ ใครรู้ว่าจอยเล่นได้ไงไป ไปดูในช่องนั้นครับผมสอนสอนแล้วครับ เป็นจอยไร้สายนะ ว้าว
Talk to the whip.
ก็เป็นพี่อยู่แล้วเหรอเนาะ Veres ลมหมิง แปดศูนย์สี่